สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆกัน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ จากอาจารย์เข้ธรรมบารมีนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ว่างวดนี้อาจารย์เข้จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรให้พวกเราบ้าง
เน้นให้คือ สี่เจ็ดศูนย์ และ หกเจ็ดห้า อันนี้ซื้อได้ทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัวท้ายขอโทษค่ะ สาม ตัวหน้าและ สาม ตัวท้ายลอตเตอรี่ค่ะ ต่อไป สาม ตัวรางวัลใหญ่ สาม สอง ห้า สุดปัง สาม ตัวเด่นเลขแรกค่ะ สาม เด่นเลขแรกนะคะนะ จันเคเน้นให้คือ สาม สอง ห้า และ ห้า หก เก้า ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์เข้ธรรมบารมีด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ